Welcome back to สายซิ่งเมืองไทยวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงจากแดนมังกร กับเจ้า BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งบอกเลยว่าใครกำลังมองหา อี วี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะต้องห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลยตัวรถยังคงใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทำให้สัดส่วนของตัวถังดูลงตัวและล้ำสมัยมากขึ้น ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าปิดทึบแบบ อี วี พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมและเส้นไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูมีมิติแบบต่อเนื่องไปจนถึงแก้มข้าง เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ไหลลื่น ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านข้างมีลายเส้นเน้นพลังงานและความเร็ว เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพุ่งทะยาน ด้านท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดแบบ light bar เชื่อมต่อซ้ายขวาพร้อมโลโก้ บี วาย ดี ขนาดใหญ่ตรงกลางดูแล้วสื่อถึงความทันสมัยและเป็นรถ อี วี อย่างเต็มรูปแบบ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ต้องบอกว่า บี วาย ดี ตั้งใจใส่รายละเอียดแบบจัดเต็มจริงๆ เริ่มจากแผงคอนโซลที่ได้แรงบันดาลใจจากทีมกีฬา มีการใช้วัสดุที่หลากหลายทั้งหนังและพลาสติกคุณภาพสูงผสมกับดีไซน์ที่เน้นความโค้งเว้า เส้นสายลื่นไหลทำให้รู้สึกแตกต่างจากรถทั่วไปใน segment เดียวกัน หน้าจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เป็นไฮไลท์ของห้องโดยสารเลยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีการอัปเกรด ยู ไอ ให้ตอบสนองเร็วขึ้น และเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตแบบ โอ ที เอ ได้อีกด้วยแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลขนาด ห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนระบบเสียง Direct เอช ดี เสียงชัดเจนรอบทิศทางเพิ่มความพรีเมียมให้กับประสบการณ์ขับขี่ พวงมาลัยทรงดีคัดหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน เบาะนั่งหนังสังเคราะห์ดีไซน์โอบกระชับ รองรับไฟฟ้า หก ทิศทางสำหรับคนขับและ สี่ ทิศทางสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า พื้นที่เบาะหลังนั่งสบายกว่าที่คิด พื้นที่วางขากว้างพอสมควรมีที่พักแขนและช่อง ยู เอส บี ให้ใช้งานสะดวกเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ในด้านของสมรรถนะ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ เจ็ดจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดกลางแบบนี้ แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี Blade Battery ความจุ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งาน ชาร์จจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ดี ซี Fast Charge ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ส่วนระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและลักษณะการขับขี่ ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางต่างจังหวัด ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam ให้ความรู้สึกแน่นหนึบเวลาเข้าโค้งแต่ยังคงนุ่มนวลเมื่อต้องเจอถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบช่วยเบรกครบถ้วนเช่น เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ที่ช่วยให้รถขับขี่มั่นใจมากขึ้นแม้ในสภาพถนนลื่น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ด้วยระบบช่วยขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่รวมทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Detection และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอยหลัง Parking Assist ก็ทำงานแม่นยำกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี สุดท้ายในเรื่องของราคาค่าตัว BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยยังคงถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยรุ่น Standard Range เริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Extended Range ที่มาพร้อมแบตใหญ่ขึ้นและวิ่งได้ไกลกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรวมสิทธิ์รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร และบริการหลังการขายจาก บี วาย ดี Thailand ที่ขยายเครือข่ายศูนย์บริการอย่างต่อเนื่อง โดยรวมแล้ว BYD Atto สาม สองพันยี่สิบห้า คือรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะกับคนไทยทุกเพศทุกวัย ทั้งการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ตอบโจทย์และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายใครที่กำลังมองหา อี วี ไว้ใช้งานประจำวันหรือเป็นรถครอบครัวสักคัน บอกเลยว่าเจ้านี่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน